วันนี้มาดูเทคนิคการทำงานของช่างเกี่ยวกับเรื่องของการ set up เครื่องนะครับ ชิ้นงานของช่างนะครับ หลังจากกลึง จากท่อนสแตนเลสแบบนี้นะครับ เราต้องการกลึงบ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัดงานให้ได้เป็นรูปร่างนี้นะครับ ตอนนี้กลึงปอกขวานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ขาด กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเรื่องของ การ set up มีดกันในสำหรับการตัดชิ้นงานชิ้นถัดๆไปนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ ตัดชิ้นนี้เสร็จเราก็จะมากลึงชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปและชิ้นต่อไปกันนะครับ และตอนนี้เราก็ตัดงานออกมาแล้วนะครับ ซอยงานออกมาแล้ว นะครับ ชิ้นงานที่ตัด ก่อนก่อนที่ถูกตัดก็จะอยู่ ที่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดด้วยมีดตัดออกมาก็จะได้ชิ้นงานต่อไปได้ชิ้นงาน ขาดออกมาอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราดึงระยะนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ปลายมีดอยู่ที่ แซด ศูนย์ แซด ศูนย์ ก็คือ ตอนเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตำแหน่ง ปลายมีดเนี่ยจะอยู่ที่ ที่ขอบงานด้านนี้นะครับ ก็คือ เวลาเรากลึงงานเราส่วนใหญ่เราก็ตั้งค่า Z นะครับ ตอนเซตศูนย์งานเนี่ยอยู่ที่ ที่ปลายเพลาปลายชิ้นงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่ง แซด ศูนย์ นะครับ ตรงจอตรงนี้นะครับซูมดูตรงนี้นี่คือ แซด ศูนย์ แต่ถ้าเราจะต้องการกลึงชิ้นงานชิ้นถัดไป เราต้องการเอาปลายมีดนะครับตำแหน่งปลายมีดเนี่ยมาอยู่ที่ผิวงาน ด้านนี้นะครับ ผิวงานด้านนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้ง workshift ของเครื่องของ controller กันนะครับ ว่า สำหรับ controller ของ Fanuc โอ ไอ ที เอฟ เนี่ยจะตั้ง workshift กันยังไง นะครับ มาดูค่ากันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราตั้งมีดตัดไปที่ระยะ สิบสองจุดสี่ นะครับ มันตัดงานจากจากตำแหน่งนี้นะครับ เข้าไปที่ สิบสองจุดสี่ แต่เดี๋ยวเราจะขยับมีดทั้งชุดนะครับ มีดที่ใช้ทำงานทั้งชุดเลยทั้งหัวทั้งหัวของ turret เนี่ยเข้าไป สิบสองจุดหก นะครับ เพราะว่าเราตัดที่ สิบสองจุดสี่ แต่เราจะขยับไปเข้าไปข้างใน สิบสองจุดหก นะครับ เพราะว่าเราจะได้ปาดหน้าผิวนี้ ทิ้งออกไปด้วยนะครับ เคลียร์หน้าผิวนี้ไปด้วย นะครับ เดิมตัดขาดที่ สิบสองจุดสี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขยับที่ สิบส องจุด หก ขยับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ตัวเลขของค่าตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา เราโดยเราจะยังไม่ขยับป้อมมีดนะครับ เราจะคาที่ตำแหน่งป้อมมีดนี้ไว้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า controller ของ Fanuc นะครับ โอ ไอ ที เอฟ นะครับ อ่ะมาดูตอนนี้เนี่ย ปลายมีดอยู่ที่ตำแหน่ง แซด ศูนย์ นะครับ นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องการขยับเข้าไปข้างในอีก สิบสองจุดหก มิลนะครับ กดที่ offset นะครับ ปุ๊บ นะครับ มันจะขึ้นหน้าอะไรไม่รู้นะครับ กดไล่ offset ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ากด อ่า แล้วจะเจอคำว่า workshift นะครับ กด workshift ครับ มันจะอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับ อ่า มันเป็นค่าอะไรนี่ ก็ ปล่อยมันไว้ก่อน เราต้องการขยับเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในเป็นทิศทางลบนะครับ อีก สิบสองจุดหก แต่เราจะต้องกรอกตัวเลขที่ เป็นค่าบวกนะครับ มันจะกลับข้างกัน เรากดค่า อ๋อเราเอาให้ตัวเหลืองเนี่ยนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง Z ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ก็สมมติว่ามันไปอยู่ตำแหน่งอื่น เราก็กดมาที่ อ่า ให้มันอยู่ที่สีเหลืองตรงนี้นะครับ ค่า Z ตัวนี้นะครับ เรากดไปที่ สิบสองจุดหก นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นค่าบวกใส่เป็นค่าบวกนะครับ บวกไป สิบสองจุดหก แล้วเรา บวก input นะครับ มัน มันจะถามว่าตัวเลขจากค่าเดิมเนี่ยครับ สิบสอง แปดเจ็ดจุด สามศูนย์ห้า เนี่ย ถ้าบวก ถ้าไปขยับไปอีก เอ่อ สิบสองจุดหก มันจะกลายเป็น เก้าเก้าจุดเก้า ศูนย์ห้า เราโอเคไหม ถ้าเราโอเคเรากด execute อ่า มันจะไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า ปุ๊บ กลับไปที่ position ครับ นะครับ อ่า กลับไปที่ค่า position เมื่อกี้ครับ คูณ turret เราเนี่ยไม่ได้ขยับเลยนะครับ แต่จากเมื่อกี้เนี่ย คือ แซด ศูนย์ มันจะกลายเป็น แซด สิบสองจุดหก นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ปลายมีดจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์งาน สิบสองจุดหก ตามตัวเลขหน้าจอ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับว่าถ้าเข้าไปที่ แซด ศูนย์ เนี่ยมันจะอยู่ปลายมีด มันจะต้องอมเข้าไปในเนื้อชิ้นงานนิดๆหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางช่าง ก็จะขยับชิ้นงานไปที่ แซด ศูนย์ นะครับ ขยับเข้าไปนะครับ ที่ แซด ศูนย์ นะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยครับปลายมีดก็ศูนย์ของชิ้นงานปลายมีดจะไปอยู่ที่ศูนย์ของชิ้นงานซึ่งอมเข้าไปในหน้างานเนี่ยเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะปาดหน้าที่ตำแหน่งศูนย์ได้นะครับ นะครับมาดูที่หน้าจอนิดนึงตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง แซด ศูนย์ แล้วนะครับ ปลายมีดปลายมีดก็อยู่ที่ตำแหน่ง เอ่ออยู่ใน เนื้อเนื้อเนื้องานแล้วนะครับ ก็ แล้วเดี๋ยวพอเราตัดชิ้นงานชิ้นต่อไปขาดไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับเราก็จะขยับไปอีก นะครับไปทีละช่วงทีละช่วงนะครับตามค่านี้ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใช้ controller รุ่นนี้ได้นะครับสำหรับ controller รุ่นอื่นนะครับก็ลอง ถ้ามันทำแบบนี้ไม่ได้ก็ลองสอบถาม คนขายเครื่องนะครับหรือสอบถามผู้รู้ว่าวิธีการทำเรียกว่า workshift เนี่ยหรือขยับ turret งานทั้งชุดเนี่ยเข้าไปหรือออกมาเนี่ย มันตั้ง กดปุ่มไหนปุ่มไหนซึ่งบางคน controller มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า concept ของทุกยี่ห้อทุกเครื่องผมเชื่อว่ามันคล้ายๆกันนะครับก็ เอาหวังว่าเอาคลิปนี้เอาไป ไปต่อยอดนะครับเอาไปประยุกต์ไปต่อยอดกันนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ